สวัสดีครับ ก็วันนี้อยากจะทำเค้กหน้านิ่มนะครับ แต่ว่าอยากจะได้แบบเป็นรสชาติแปลกๆหน่อยก็เลยจะชวนมาทำเค้กหน้านิ่มชานมไข่มุกกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวท้ายคลิปคำนวณต้นทุนให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มทำการผสมเลยนะครับ ก็ไข่ใช้ไข่เบอร์0 3ฟองครับ ตอกลงไป แนะนำให้ใช้ไข่ใหม่นะครับ วันนี้ไข่ไม่ใหม่เลยอะถ้าเป็นไปได้ให้ใช้ไข่ใหม่นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการร่อนแป้งลงไปนะครับ แป้งเค้กผมใช้แป้งบัวแดงนะครับ ผมใช้แป้งบัวแดงตัวนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป น้ำตาลป่นนะครับ ก็มันจะมีเขียนที่ถุงเลยว่าน้ำตาลป่นเนาะ ใส่ลงไป ผงฟู ใส่ลงไป แป้งข้าวโพด ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ร่อนครับ อันนี้จะเป็นสูตรเค้กสปันนะ เพราะฉะนั้น วิธีการก็จะง่ายเลยครับนำส่วนผสมทุกอย่างตีเข้าด้วยกันก่อนเลยนะ เค้กสปันจะง่ายไม่ต้องแยกไข่ขาวไข่แดงเหมือน ชิฟฟ่อน นะครับ เสร็จแล้วผมก็ใส่นมสดลงไปครับ นมสดจืดยี่ห้ออะไรก็ได้ คนส่วนผสมให้เข้ากันสักนิดนึง นะครับ เวลาตีจะได้ไม่ฟุ้งกระจายมาก เสร็จแล้วนะครับก็ใส่กลิ่นวานิลาผมใช้ยี่ห้อนี้นะครับเนี่ยใส่ไปเลยฮะสักประมาณครึ่งช้อนชาให้มีกลิ่นนิดนึง แล้วก็ใช้ตะกร้อหัวตะกร้อนะครับในการตีแป้ง ก่อนที่จะตีนะครับ ก็อันนี้เป็น SP นะ SP ก็เวลาซื้อก็จะกล่องประมาณนี้ครับนะก็เขียนว่า SP แบบนี้เลย นะครับ ปาดไว้ที่ตะกร้อครับแบบนี้ เริ่มจาก speed สูงสุด 3 นาที เราจะตี speed สูงสุดนะครับ เราจะใช้ step ในการตีอยู่ทั้งหมด 4 step ก็คือ speed สูงสุด 3 นาที ปรับมา speed กลาง 3 นาที speed ต่ำ 1 นาที สุดท้ายนะครับก็จะเป็นการไล่ฟองอากาศ speed ต่ำอีก 1 นาทีนะครับ ตีครบ 3 นาที speed เร็วแล้วนะครับ ก็ปรับเป็น speed กลางอีก 3 นาทีครับ หลังจากที่ตี speed เร็วครบ 3 นาทีแล้วนะครับ เราก็ปรับเป็น speed กลางตีต่ออีก 3 นาทีครับ ผมก็จะปรับเป็น speed ต่ำนะครับ ตี 1 นาทีนะครับ ใช้เนยละลายยี่ห้อนี้นะเวสโก นะครับ ก็ค่อยๆเทลงไปเลยครับ แล้วก็จับเวลา 1 นาที ก็นำไปเวฟก็ได้นะ หรือจะนำไปเข้าเตาอบตอนที่อุ่นเตาก็ได้นะครับ ก็ค่อยๆเทเนยไป อันนี้เป็นเนยจืดนะครับ ตัวนี้ พอครบ1นาทีแล้วนะครับก็ปิดเครื่อง เดี๋ยวเราจะทำการปาดเนื้อเค้กในอ่างผสมก่อน ในโถตีนะครับมันจะมีเนยนะครับส่วนผสมของเนยที่มันอยู่ข้างๆโถตีเนาะแล้วก็จะมีแป้งที่อยู่ก้นๆที่บางทีหัวตีมันเข้าไปไม่ถึงนะอันนี้เราก็ปาดขึ้นมาช่วยเครื่องนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องมันก็ไม่สามารถคว้านได้ทั้งหมดนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ตี speed ต่ำเพื่อไล่ฟองอากาศอีก1นาทีนะครับ ตีไล่ฟองอากาศครบ1นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์นะครับ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยฟอยล์นะครับถ้วยที่ใช้นะครับจะเป็นถ้วยของ SS นะครับรหัส3004นะครับ เราก็ตักประมาณครึ่งถ้วยนะ เสร็จแล้วนำเข้าเตาอบเลยนะครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ180องศานะครับไฟล่างบนเป็นเวลา20นาทีครับ นี่นะครับอบเสร็จแล้วนะครับต้องรีบนำมาเคาะนะครับ เพื่อให้ เค้กเราเซตตัวนะครับไม่งั้นมันจะยุบนะครับ แล้วเรานำไปใส่ถาดนะครับ เอามาผึ่งไว้ในตะแกรงแบบนี้นะครับให้เย็นตัวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้มน้ำกันก่อนนะครับผมใส่น้ำลงไปนะครับต้มสัก500 ml นะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดก่อนนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับผมก็ใส่ ชาไต้หวันลงไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปิดเตาเลยครับ หาฝามาปิดไว้นะครับเดี๋ยวเราจะอบไว้แบบนี้นะครับประมาณ 15-20 นาทีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อบชานะมาครบเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการเทชานะครับกรองเอาเฉพาะแต่น้ำนะ กลิ่นหอมเลย ไปเดี๋ยวเราไปต้มซอสชานมไข่มุกกันนะครับก็ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำซอสชานมไข่มุกนะครับอันนี้ก็จะเป็นชาไต้หวันนะที่เราต้มเมื่อสักครู่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่แป้งมันสำปะหลังลงไป คนแป้งมันสำปะหลังนะครับให้ละลายผสมนะครับกับตัวชาไต้หวันให้ดี เดี๋ยวพอเวลาต้มแล้วมันจะใสเองมันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่นมข้นจืดลงไปครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย จุดเตาเลยครับต้มให้เดือดเราจะต้มจนซอสชาไข่มุกของเราเหนียวข้นเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้จะเห็นว่าตัวซอสของเราเนี่ยเหนียวข้นแล้วนะครับเดือดปุดๆอย่างนี้แล้วนะใช้พายซิลิโคนปาดขอบๆหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาที่คนเนี่ยตะกร้อมือนะครับไม่สามารถจะคนถึงมุมของหม้อได้นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ โอเคพอเดือดอย่างนี้แล้วนะครับปิดเตาเลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็ใส่เนยจืดลงไปนะครับอันนี้เป็นเนยสดนะ คนให้เนยนะครับผสมเข้ากับซอสเราเป็นอย่างดีเลยนะครับเราก็จะได้ความหอมเนยนะครับแล้วก็มีความมันวาวนะครับสวยงามนะครับ เนยเราละลายดีแล้วนะครับเดี๋ยวไปราดบนเค้กเลยครับ เราก็ตักซอสชานมไข่มุกนะครับราดลงไปที่เค้กเลยครับ สวยงามเต็มๆเลยนะครับเวลาเราตักซอสราดนะครับแนะนำว่าให้ตักตอนที่ซอสยังร้อนๆนะครับเพราะว่าซอสเราจะมีความเหลวนะ เสร็จแล้วนะครับเราก็ตักไข่มุกนะครับ ลงไปเต็มๆหน้าเลยนะตัวนี้เป็นไข่มุกที่เขาขายสำเร็จเป็นถุงๆแล้วนะครับ นี่อย่างนี้เลย เราได้อารมณ์ของเค้กที่เป็นเนื้อสปันนุ่มๆนะครับแล้วหน้านิ่มเนี่ยมันจะแบบดึงๆดึงๆนี้เลย มันจะมีกลิ่นหอมของชาไต้หวันนะครับแล้วเราก็มีเป็นความกรอบๆนุ่มๆของตัวไข่มุกที่เราใส่ลงไปเป็นท็อปปิ้งด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าผมทำขายเนี่ยเป็นถ้วยแบบนี้ ต้นทุนต่อถ้วยเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่นะครับ ไปดูต้นทุนกันดีกว่าหลังจากที่ดูวิธีการทำเค้กชานมไข่มุกหน้านิ่มไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูต้นทุนกันหน่อยนะครับผมคำนวณให้ดูนะครับแบ่งเป็น2ตารางตารางแรกจะเป็นตารางในส่วนของซอสชาไต้หวันแล้วก็ตารางที่2เนี่ยจะเป็นการประกอบร่างเป็นเค้กชานมไข่มุกหน้านิ่มนะครับมาดูตารางแรกกันก่อนนะครับวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีประมาณ 4-5 อย่างนะครับก็จะมีชาไต้หวันมีน้ำสะอาดน้ำตาลทรายนมข้นจืดแป้งมันสำปะหลังนะครับแล้วก็เนยจืดนะครับวัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมก็ใส่ค่ายิวไปค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ มีค่าเผื่ออื่นๆให้ 10% ครับค่าเผื่ออื่นๆประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับสำหรับชาไต้หวันเนี่ยสูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณ510 กรัมนะครับชั่งน้ำหนักโดยประมาณนะครับ ใช้เงินไปประมาณ 33 บาท 64 สตางค์ เราจะเอาตัวเลข 2 ตัวนี้ไปใส่ในตารางที่ 2 นะครับ ในส่วนของตารางที่ 2 จะเป็นการประกอบร่างนะครับของเค้กชานมไข่มุกหน้านิ่มนะครับ ในส่วนของส่วนผสมของเค้กเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ แป้งเค้ก แป้งข้าวโพด ผงฟู น้ำตาลป่น SP นะครับ มีไข่นะครับ ใช้ไข่เบอร์0กลิ่นวานิลานะครับ นมสดจืดแล้วก็เนยละลายนะครับ ก็ใช้เป็นเนยจืดนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของซอสชาไต้หวันที่เราคำนวณเมื่อกี้นะครับ เราจะใช้เป็นไข่มุกเป็นเม็ดบุกนะครับ ถุงละโลนะครับ 48 บาท ถ้วยฟอยล์ที่ใช้นะครับ เราจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ SS 3004 นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะ 5 ใบ 32 บาทนะ ตกใบ 6 บาทกว่า นะครับ ก็หลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับ สูตรนี้เนี่ยทำได้ประมาณ 12 ถ้วยนะครับ ต้นทุนต่อถ้วยอยู่ที่ 20 บาท 37 สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ แน่นอนครับเมนูนี้นะครับ แล้วเราเลือกใช้ถ้วยฟอยล์แบบนี้นะครับ ตลาดที่เราเหมาะที่จะขายก็จะเป็นในกลุ่มของร้านคาเฟ่ร้านกาแฟ ร้านเบเกอรี่นะครับ ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ 25-35% ของราคาขายนะครับ สมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 58 บาท 20 สตางค์สมมุติเราขายถ้วยละ 59 บาท ร้านเบเกอรี่นะครับ เราขายถ้วยละ 55 ก็ได้นะ55 60 ได้นะครับสมมุติผมขายถ้วยละ 55 บาท นะครับ เราก็จะได้กำไร 34 บาท 63 สตางค์ต่อถ้วยนะครับ ก็เป็นไอเดียเก๋ๆนะครับสำหรับเค้กที่เราจะทำขายนะครับ เสริมที่ร้านนะครับ เป็นเค้กชานมไข่มุกหน้านิ่มนะครับ ซึ่งเราผสมผสานระหว่างชานมไข่มุกกับเค้กนะครับ เวลากินเค้กได้อารมณ์เหมือนกินชาไข่มุกนะครับ ก็ลองนำไปฝึกทำดูนะครับ สูตรนี้ทำอร่อยมากๆเลยครับ